ลงน้ำมันอีกแล้ว สุด
ไม่ค่ะที่ฝืดเพราะว่าหนูดึงขึ้นเยอะไง จริงๆน้ำมันน้ำมันโอเคอยู่
ได้ครับลดลดความตรงนี้ได้ไหม
ได้
แรงมาก
ได้ เดี๋ยวหนูลดลงอีกนิดนึง ซอฟอีกนะ เนี่ยแป๊บเดียวแดงแล้ว อ๋อ กินยาอะไรที่ ทำให้เลือดมันข้นน้อยลง
แล้วจุดที่มันไม่เจ็บมันยิ่งเจ็บเนาะ
แน่นอนค่ะจุดที่มันไม่มีปัญหาทำยังไงมันก็ไม่เจ็บ ก็แค่แบบ เหมือนนวดนวดธรรมดาอย่างนี้เนาะ
อันนี้เหมือนเบาแล้วครับเหมือนหมดลมแล้ว
มันยังอยู่แต่ว่าตรงนี้กล้ามเนื้อมันน้อยกว่าข้างหลังนะคะ ค่าข้างหลังต้อง ดึงขึ้นอีกนิดนึง
ผมเนี่ยเวลาเป็นนวดแผนโบราณนะฮะ
ค่ะ
ถ้า ผมจะไม่กล้า จะไม่กล้าแบบร้องเพราะอะไรกลัวหมอเขาจะเบามือแล้วจะไม่ได้ประโยชน์ ดังนั้นเนี่ยถ้าร้องเขาก็นวด คืออยากให้ได้ประโยชน์กับตัวเองมาก
ถ้าเป็นนวดแผนไทยใช่ไหม
ใช่
กลัว วางแค่นิดเดียวเอง มันเสียว
แต่ก็แปลกว่ากัวซานี่ ทำเสร็จแล้วหลับดีจริงๆเลย
หลับดีอยู่แล้วค่ะ
หลับสนิทเลย
ทำกัวซาทำโจ๋ก้วนมันก็หลับดี
เหมือนโดนวางยา
เพราะว่าไม่ใช่ค่ะมันทำให้เลือดกระจายไม่ใช่เหรอพอพอเลือดกระจายเสร็จใช่ไหมคะ ก็
วันนั้นหมอ
ก็จะเบาไป
วันนั้นหมอเด่นทำผ่านตรงนี้นี่ร้องกากเลยอะ
บอกมาแล้ว
เสร็จ
เอ
เอาอยู่ครับเอา
แต่นี่น่าจะเบาลงอยู่นะ
เบาค่ะเบาค่ะ
หมายถึงว่า หมายถึงว่ามันน่าจะเบาลงแบบเดิม
ตั้ง
บอกว่า
แต่วิธีทำโจ๋ก้วนจริงๆก็ทำไม่ยากนะคะ
อยากจะทำเองบ้าง
พี่ไก่ก็ทำไม่ได้นะ
eBay มีขายนะครับยังคุยกับพี่ไก่เลยซื้อมาลองทำเองไหม
ไม่ได้ พี่ไก่ไม่อยากทำ
เดี๋ยวนี้ผมกำลังบ้าซื้อของผ่าน eBay
หมายถึงว่าทำให้พี่ตุ้ยนะ
เออกลัว
ไม่เอา นี่ยังอยู่นะคะเนี่ย โจพอทิ้งไว้ไม่ได้เลยอะ เลือดทำไมยังข้นอยู่นะ
ใช่ มันปวดมากเลย
เลือดข้นอ่ะเนี่ย เอาใบยะนางต้มดื่มไหมคะ แล้วก็ ใบยะนางต้มดื่มแล้วก็
กินใบบัวบกแทนได้มาก
ได้ค่ะ
อุ้ยเลือดออกตรงนี้
ค่ะ จริงๆมันอยากออกอยู่แล้วเป็นจุดฝังเข็มตรงตรงตับอะค่ะที่หนูฝัง
ดีแล้วล่ะ ออกออกแบบไม่เจ็บยอมให้มันออก
รูมันออกจากรูฝังเข็มดูสิมันอยากออกขนาดไหนอะแต่พี่ปุ้ยไม่อยากให้มันออกอะดูสิ จริงๆถ้ามันออกมันก็จะดีมันเลยเนี่ย เงียบเลยนะไม่ให้ความ <laughs> ไม่ไม่
ใจกำลังคิด
อะไรนะ
หมอในยุดี สาธุขอให้หมอโดนแบบผมบ้างสักวันหนึ่งแล้วจะได้รู้ว่าหัวอกผมเป็นคนเจ็บยังไง
หนูโดนแล้วไงหนูทำแล้วนี่ไงหนูเอาให้ดูเลย หนูทำเพราะว่าหนูให้เขาทำให้หนูให้พี่ที่อยู่คลินิกเนี่ยแบบว่าจิ้มจิ้มจิ้มให้หน่อยเพราะว่าเปิดเหมือนการเป็นการสะกิด
โอ้ โอ้
สะกิดเหมือนเวลาเขาแบบ
ตัวหาคุณพ่อไปยัง
จิ้มแบบกดสิวอย่างเงี้ยค่ะ จิ้มประมาณนี้นะใช้เข็มแลนเสร็จเงี้ยมันก็มี limit ให้อยู่แล้วถูกไหมคะ ก็จิ้ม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 เลยหนูยิ่งให้เขาจิ้มสิบห้าครั้งแน่ ทำเพราะฉะนั้นหนูก็เลยอยากให้พี่ตุ้ยทำไง ขนาดหนูยังทำเพราะหนูคิดว่าว่ามันเจาะแล้วมันเร็วกว่าแค่นั้น
ขอบคุณ ขอบคุณในความหวังดี
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ เข็มแต่ว่าถ้าใช้เข็มแลนเสร็จพี่ตุ้ยจะทนไม่ไหวเหมือนกันนะปากมันใหญ่
ไม่แต่เข็มนั้นหนึ่งมันพรึดเดียวนะฮะแค่เสี้ยววินาทีแล้วก็จบไป
อืม
แต่ว่าไอ้สิบห้าเข็มนี่
ตึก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 หลายทีจังเลย
ใจมันก็นับตามหนึ่ง
สองสามสี่
แต่ตอนนั้นมีพรึดโอเคจบข่าว
เรื่องเลยแบบ
ซ้ายวันนั้นไม่ค่อยมีแรง ถ้ามีก็จะมีบ่าไหล่
มี balance เดี๋ยวหนูจะทำให้ทั้งคู่ค่ะ เพราะว่ามันต้อง balance กัน
แต่ที่มากคือแขน เออจริงๆเว้ย ถ้าจุดไหนมีปัญหาจะเจ็บเนี่ยเจ็บตรงนี้
ใช่ใช่
เนี่ย
โค้งโค้งสะบักแล้วค่ะ โค้งสะบัก
อย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่
น้องไม่เท่าไหร่
อย่างนี้ก็ไม่เท่าไหร่
อันนี้ อันนี้ไม่เท่าไหร่ข้างนี้ข้างนี้มากกว่าข้างนี้
ครับ อันนี้ก็เริ่มมีแล้วนิดๆไม่ละ ไม่ อ่ะ จะมีช่วงนี้ครับ
แผลตรงเอวใช่ไหมคะ
ตรง อ่า จะผ่าน
ใช่ไหมคะ หลุดไหม โอเค แรงแล้วอ่ะ
แขนนี่หนักสุดแล้วค่ะตอนนี้ที่เป็นมากๆที่สุดคือแขน แขนมันจะเป็น ตรงหัวไหล่ด้านหน้าแล้วก็
ร้อน
ตรงด้านข้าง
อืม
ไอ้ด้านหลังนี่ไม่เท่าไหร่ความจริงเริ่มต้นมันเจ็บดังด้านหลังก่อนแล้วก็ มาด้านหน้า
มันค่อยมันค่อยลามไปจากทางด้านหลังแล้วก็มาทางด้านข้าง โอ้ยคุณปุ้ยมันแดงน่าดูเลยอ่ะ ข้างนี้ก็แดงแดงเท่ากัน